บัวยังบานแบบ เห็นไหมคะ พอบัวบานเท่านั้นแหละก็จะมีผึ้งมีมิ้มมา มาอีกเป็นสิบดอกเลยค่ะท่านผู้ชมยังไม่หมดเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ย เขาบานโผล่อยู่ใต้น้ำอีกตั้งเยอะแยะเลยอะ นับดูเมื่อวานนี้ได้แปดดอก มากันอีกยาวๆเลย แปดดอกตุ่มๆใต้น้ำ ขอบคุณน้องช่องปฐมวนา ช่องบัวสวยงาม เราดูช่องไหนได้ความรู้เราก็ทำตามนะคะไม่เสียหลาย ทดลองได้ผลเป็นยังไงก็เกิดการเรียนรู้ด้วยตัวเราเอง เติมน้ำให้หน่อย หยอดน้ำให้แล้วนะคะ นี่ หยอดน้ำให้แล้วแล้วก็ไหลลงไป ในกระถางฮกหลงด้วย หยอดให้ต้นละหน่อยละหน่อย แตกใบงามมาแล้วเราก็จะตัดใบแก่ใบเก่าออกไป ใบเก่าใบแก่เตรียมร่วงโรยลาละ น้ำส้มน้ำนมเปรี้ยว หยอดให้ หยอดให้ต้นไม้แย่ๆ แจกต้นละหน่อยละหน่อย บอนสีเขาชอบเปรี้ยวๆ ดูดิ แตกรากดีไหม นี่ไงคะ โอ้โห แตกรากดีมากเลย รากเดิมเป็นสีน้ำตาลนะคะ เป็นรากอากาศ ส่วนรากใหม่เป็นสีขาว เห็นไหมคะ นี่ ปลายรากสีน้ำตาลก็จะแตกรากขาวมาเหมือนกัน เดี๋ยวเปลี่ยนน้ำให้ ขวดโหลที่แช่น้ำต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยๆนะคะ เทเลย โอเค น้ำใสสะอาด เทพอให้เขาท่วมข้อท่วมราก นี่ค่ะ ใสสะอาดเลย เห็นไหมคะ เดหลีเวลาออกดอกทีแรกเขาจะเป็นสีขาวนะคะ ผ่านไปสักระยะหนึ่ง สักเดือนหนึ่ง จากกลีบสีขาวก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้ นะคะเนี่ย ตอนนี้เป็นสีเขียว นี่ก็เป็นสีเขียว เห็นไหม เดิมเขาจะออกขาวๆแบบนี้ ต้นนี้ก็เหมือนกันเป็นเดหลี เดหลีใบมัน เปลี่ยนบรรยากาศ แต่ก็ยังอยู่ในร่มเงานะคะ ไม่ได้โดนแดด อันนี้โดนแสงเฉยๆ เพื่อประสิทธิภาพในการ สังเคราะห์แสงที่ดีขึ้น เปลี่ยนที่สลับที่บ้าง เขียวสะพรั่งเต็มข้างบ้านแล้วค่ะตอนนี้ โอ้โห ได้กินนมบ่อย กินนมผสมน้ำซาวข้าวบ่อย ดูซิใหญ่โตมโหฬารแล้วอะทำไงดี <laughs> เฟิร์นข้าหลวง เต็มเลย เขียวหมดแล้วทำไงดี หยกมรกตมรกตหยก นี่ก็เอากิ่งมา กิ่งมาแค่กิ่งเดียวแล้วก็มาแกะ แกะกิ่งแกะตาออกมาเป็นสองกระถาง เขาแตกเป็นพุ่มสวายเลยอะ่ะ เลี้ยงง่ายจริงๆ เขาบอกว่าเขาอยู่ในกูล เห็นมีคนบอกว่าเขาอยู่ในตระกูลเงินไหลมา มันคงไหลเหมือนกัน เป็นรากเป็นกอไหลเหมือนกันมั้ง เนี่ย เขาเป็น ข้อเป็นหน่อแบบนี้ค่ะ แยกได้อีกตั้งเยอะตั้งแยะเลยนะคะ แตกทุกข้อทุกหน่อทุกกอเลยอะ่ะ นี่หนึ่งกระถาง อันนี้อีกหนึ่งกระถาง เขาแตกงามเหมือนกันเลย งดงามจังเลย เนี่ย นมสดที่เหลือกินหรือไม่เหลือกินก็ตาม จะหมดอายุหรือไม่หมดอายุก็ตาม ละลายน้ำ นมเปรี้ยวละลายน้ำ ละลายน้ำสะอาดหรือละลายน้ำซาวข้าวที่เราหุง ต้นไม้เราสุขภาพดีทั่วหน้าเลยค่ะ เต็มเลยข้างบ้านทีนี้ เดี๋ยวต้องหาทางจัดระเบียบละ นู่นสูงถึงหลังคาแล้ว ไม้แย่แย่ว่านเทวบุตร งดงามสะพรั่ง ความคืบหน้าของน้องต้นออมนาคนะคะ ที่น้องบอบบางเหลือเกิน ใบเขาจะเป็นที่โปรดปรานของหนอนแมลง หนอนตัวเล็กๆ ทีนี้ต้นนี้เขา ไม่ค่อยจะโต เขาก็พยายามโตแตกด้วยตัวเอง แตกเสร็จแล้วเขาก็หลุดไป ก็เลยเอามาอยู่ในถุงอบนะคะ เขาได้พัก ได้หลบภัย อยู่บนบ้านก็ไม่โดนหนอนแมลงกินนะ บนบ้านก็ปลอดภัย เพียงแต่เอาเขามารับแสงอยู่ใน ภายใต้แสแลมแล้วก็อยู่ในถุงด้วย เหมือนเขาได้พัก อบอยู่กับความชื้นนะคะ แล้วก็ เขาไวต่อการเปลี่ยนแปลงของอากาศสังเกตดู พอเขามาอยู่ในตะกร้าถุงอบนะคะ เขาแตกใบแตกยอดสะพรั่งเลยทีนี้ นี่เกิดการเรียนรู้จากการ พักต้นไม้ในถุงนะคะ เราอบเขาอยู่ สามสี่ วันแล้วเราก็เปิดถุงให้น้องแบบนี้ค่ะ น้องเขาก็แตกยอดใหม่ใบใหม่เลย อยู่ในนี้แบบนี้เลย แบบต้นโสมไทยเนี่ยค่ะ พอใจที่จะอยู่ในนี้ก็ให้อยู่ในนี้เลย มีถุงป้องกันแมลงอีกต่างหาก ป้องกันการเปลี่ยนแปลงของอากาศอีกด้วย โตไวๆนะคะ